สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะที่เราจะมาเรียนวิชาการงานอาชีพ ชั้นม ห้า นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่อง การขยายพันธุ์พืชและเทคโนโลยีการปลูกพืชนะคะ หัวข้อสำคัญที่เราจะเรียนกันในวันนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด ห้า หัวข้อนะคะ ประกอบไปด้วยหัวข้อที่หนึ่งคือความหมายและประเภทของ การขยายพันธุ์พืช ซึ่งมันจะมีด้วยกันหลายประเภทนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่าแต่ละประเภทมีอะไรบ้าง หัวข้อที่สองคือขั้นตอน วิธีการขยายพันธุ์พืชในแต่ละประเภทนะคะ ข้อที่สาม ข้อดีข้อเสียของการขยายพันธุ์พืชในแต่ละประเภทที่ครูจะพูดถึงต่อไป นะคะ ข้อที่สี่ก็คือเทคโนโลยีการเกษตร ซึ่งเป็นเทคโนโลยี ในยุคปัจจุบันนะคะ แล้วก็ข้อที่ห้าก็คือข้อดีข้อเสียของ เทคโนโลยีการเกษตรในแต่ละประเภท การขยายพันธุ์พืชคืออะไร การขยายพันธุ์พืชก็คือการเพิ่มปริมาณต้นพืชจากต้นแม่เพียงต้นเดียวให้มีจำนวนมากขึ้น โดยต้นพืชที่เกิดใหม่ยังคงมีคุณสมบัติคุณลักษณะเหมือนต้นเดิม การขยายพันธุ์พืชจะแบ่งออกเป็นสองลักษณะก็คือ การขยายพันธุ์พืชโดยไม่ใช้เพศและการขยายพันธุ์พืชโดยใช้เพศ การขยายพันธุ์พืชโดยใช้เพศ การขยายพันธุ์พืชโดยใช้เพศก็คือการนำเมล็ดของพืชไปเพาะหรือปลูกเพื่อให้เกิดเป็นพืชต้นใหม่ หรือที่เรียกว่าการเพาะเมล็ดนั่นเอง การเพาะเมล็ดหมายถึงการนำเมล็ดพันธุ์พืชที่ผ่านการคัดคุณภาพมาแล้วนำมาปลูกไว้ในพื้นที่จำกัดที่เตรียมไว้โดยเฉพาะ เช่น กระบะเพาะ แปลงเพาะ หรือภาชนะต่างๆ ที่มีการดูแลรักษาเอาใจใส่เป็นพิเศษ จนกระทั่งเมล็ดงอกเป็นต้นกล้า เหมาะกับพืชจำพวกข้าว ผักต่างๆ วัตถุประสงค์ของการเพาะเมล็ดก็คือ หนึ่ง เพื่อประหยัดไม่ให้สิ้นเปลืองเมล็ดพันธุ์ สอง เมล็ดพันธุ์พืชบางชนิดมีขนาดเล็กเกินไป ไม่ทนทานต่อโรค แมลง และก็สิ่งแวดล้อม ซึ่งต้องดูแลเป็นพิเศษ สาม ได้จำนวนต้นพืชในปริมาณตามที่ต้องการ สี่ ได้ต้นพืชที่มีอายุและการเจริญเติบโตเท่าๆกัน ครูจะสาธิตให้นักเรียนดูถึงวิธีการเพาะเมล็ด นะคะ วิธีการเพาะเมล็ดในกระบะเพาะนักเรียนสามารถทำได้ง่ายๆนะคะด้วยการนำกระบะเพาะเมล็ดนะคะให้นักเรียนนำกระดาษหนังสือพิมพ์ ลงมากรุ ที่กระบะเพาะนะคะเพื่อ ป้องกันไม่ให้ดินไหลนะคะหรือนักเรียนอาจจะใช้วัสดุอื่นแทนก็ได้นะคะตัวอย่างเช่นกาบมะพร้าวหรือขุยมะพร้าวเมื่อนักเรียนกรุ กระดาษหนังสือพิมพ์เรียบร้อยแล้วนะคะให้นักเรียนใส่ดินลงไป นะคะ ค่อยๆใส่ดินลงไป ความสูงของดินที่นักเรียนควรจะใส่ก็คือจากพื้นล่างของกระบะขึ้นมาไม่ต่ำกว่า หนึ่งถึงสอง นิ้วนะคะ เรียนค่อยๆตักดินลงไป การใส่ดินไม่แนะนำให้นักเรียน กดดินจนแน่นนะคะ ค่อยๆเกลี่ยดินให้มีความเรียบสม่ำเสมอ เก็บเศษขุยมะพร้าวที่ไม่จำเป็นออกนะคะ เมื่อได้ ความสูงตามที่ต้องการแล้วให้นักเรียนเกลี่ยดินให้เรียบเสมอกันนะคะอย่ากดนะคะนักเรียนไม่จำเป็นต้องกดดินให้แน่น เมื่อเรียบเสมอกันแล้วให้นักเรียนใช้ ไม้ตะเกียบนะคะ ทำให้เกิดเป็นร่องเป็นแถว นะคะ เกลี่ยให้เกิดเป็นแถวเพื่อใช้สำหรับในการโรยเมล็ด ระยะห่างระหว่างแถวก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง นิ้ว นะคะเกลี่ยให้เป็นแถวเกิดขึ้น ค่อยๆเกลี่ยนะคะนักเรียน ไม่ต้องรีบ จากนั้น นำเมล็ดพืช ที่นักเรียนต้องการใช้ ค่อยๆโรยหรือวางในระยะที่ห่างกันพอสมควร ไม่ควรจะโรยกันชิดมากจนเกินไป ใส่ลงในบริเวณแถวที่นักเรียน ได้ทำการ เกลี่ยไว้นะคะ หลังจากนั้นแล้วให้นักเรียน ใช้ดินที่เหลือนะคะ โรยหน้าบางๆเพียงเล็กน้อยเท่านั้น อย่าโรยหนานะคะเพื่อปิดเมล็ด และประโยชน์ของการโรยดินปิดหน้า เมล็ดเพื่อ ดินเองจะอุ้มความชื้นนะคะ มีน้ำเพื่อให้เกิดความชื้นความชื้นก็จะเป็นปัจจัยสำคัญในการงอกของเมล็ด ขั้นตอนสุดท้ายให้นักเรียน รดน้ำด้วย ภาชนะที่เราเจาะรูเน้นนะคะว่านักเรียนควรจะเจาะรูให้มีลักษณะรูเล็กๆเพื่อเป็นละอองฝอยจะได้ไม่ทำให้หน้าดินเนี่ยถูกชะล้างมากจนเกินไปนะคะค่อยๆลดลงไป ลดให้ชุ่มนะคะให้ความชื้น มากซึมจนถึงกระทั่งถึงส่วนล่างของภาชนะ ไม่ยากใช่ไหมคะนักเรียน แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จ ฝากให้นักเรียนไปทดลองปฏิบัติได้นะคะต่อไปครูจะพูดถึงการขยายพันธุ์พืชแบบไม่อาศัยเพศก่อนนะคะการขยายพันธุ์พืชแบบไม่อาศัยเพศก็คือการนำส่วนต่างๆของพืชไปทำให้เกิดรากเกิดยอด แล้วเจริญเติบโตเป็นพืชต้นใหม่สามารถให้ผลผลิตต่อไปได้การขยายพันธุ์พืชโดยไม่ใช้เพศทำได้หลายวิธีเช่นการตัดชำการตอนกิ่งทาบกิ่งการติดตาการต่อกิ่งและการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเป็นต้นนะคะการขยายพันธุ์พืชอันแรก โดยการปักชำก็คือการตัดส่วนหนึ่งส่วนใดของพืชเช่นใบ กิ่งก้านลำต้นหรือรากออกจากต้นเดิมไปเก็บไว้ในที่ที่มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ส่วนต่างๆของพืชดังกล่าวก็จะออกรากแล้วก็แตกยอดเจริญเติบโตเป็นพืชต้นใหม่ต่อไป ขั้นตอนของการปักชำนะคะ หนึ่ง ตัดกิ่งให้มีความยาวประมาณ หกถึงสิบ นิ้วอันนี้ขึ้นอยู่กับชนิดของพืชด้วยนะคะตัดให้เป็นแผลทำมุมเฉียง สี่สิบห้าถึงหกสิบ องศา ด้านล่างของกิ่ง ต่ำกว่าข้อเล็กน้อยนะคะการปักชำกิ่งให้นำส่วนของโคนกิ่งปักลงในวัตถุ ปักชำ ให้ลึกพอประมาณโดยให้รอยตัดด้านปลายของกิ่งเป็นแนวตั้งตรงซึ่งจะช่วยลดการเน่าของกิ่งได้การปักกิ่งควรจะจัดระยะให้ห่างกันพอประมาณอย่าให้ชิดหรือแน่นเกินไปจะทำให้กิ่งเน่าได้ การดูแลรักษากิ่งชำนะคะ ในระยะแรกๆที่กิ่งยังไม่ออกรากเนี่ยจำเป็นจะต้องรักษาความชื้นในบริเวณที่ปักชำให้สูงมากๆ เพื่อลดการสูญเสียน้ำจากการคายน้ำของใบให้มากที่สุด โดยต้องรดน้ำอย่างสม่ำเสมอวันละ สองถึงสาม ครั้ง การตอนกิ่งก็คือการทำให้กิ่งหรือต้นพืชเกิดรากขณะที่ติดอยู่กับต้นแม่ จะทำให้พืชได้ต้นพืชใหม่ที่มีลักษณะทางสายพันธุ์เหมือนกับต้นแม่ทุกประการเลย ข้อดีของการตอนกิ่งก็คือ หนึ่ง ลักษณะยังคงลักษณะพันธุกรรมเดิมเหมือนต้นแม่ทุกประการ อันที่สองก็คือการตอนจะแตกรากในปริมาณที่มากกว่าการปักชำ ข้อดีข้อที่สามก็คือเมื่อนำไปปลูกอัตราการรอดตายจะมากกว่าการปักชำ ข้อที่สี่คือทรงพุ่มจะเตี้ยสะดวกต่อการเก็บเกี่ยวแล้วก็การดูแลรักษา ข้อดีข้อที่ห้าก็คือขนาดของกิ่งตอนจะใหญ่กว่ากิ่งที่ปักชำจะให้ผลผลิตที่เร็วกว่า ข้อเสียของการตอนกิ่งก็มีนะคะ ข้อที่หนึ่งไม่มีระบบรากแก้วจึงทำให้กิ่งตอนเนี่ยโค่นล้มได้ง่าย
ข้อ สอง ตุ้มตอนอาจจะเคลื่อนหรือบิดระหว่างการเคลื่อนย้าย ทำให้ดึงรากที่เพิ่งจะเติบโตขาดจากกิ่ง
ข้อที่สาม จำนวนกิ่งพันธุ์ที่ได้ต่อต้นจะน้อยกว่าการปักชำ ข้อที่สี่ การตอนกิ่งมีวิธีการที่ยุ่งยากกว่าการปักชำ ข้อที่ห้า ต้องใช้แรงงานมากและการดูแลรักษาจะมากกว่าการปักชำ เครื่องมือและอุปกรณ์ที่ใช้ในการตอนกิ่ง อันที่หนึ่งก็คือมีดตอนกิ่ง มีดตอนกิ่งเนี่ยจะมีลักษณะขนาดพอเหมาะเพื่อความสะดวกในการปฏิบัติงาน ที่นิยมใช้กันมากก็ได้แก่มีดขยายพันธุ์พืช มีดพับ หรือคัตเตอร์นะคะ วัสดุที่ใช้ในการตอน เพื่อให้กิ่งตอนได้รับความชื้นที่สูงพอเหมาะสม่ำเสมอ ตลอดจนป้องกันแสงสว่าง วัสดุที่ใช้ในการหุ้มกิ่งตอนจะต้องมีคุณสมบัติก็คือ อุ้มความชื้นได้ดี สะอาด ไม่เป็นพิษแก่พืช เช่น ดินร่วน กาบมะพร้าว หรือขุยมะพร้าว อันที่สามคือฮอร์โมน หรือสารเคมีที่ช่วยกระตุ้นการออกรากของกิ่ง กิ่งพืชบางชนิดออกรากได้ยาก แล้วก็ใช้เวลานาน การใช้ฮอร์โมนหรือสารเคมีบางชนิดทาบริเวณเหนือรอยแผลหรือรอยควั่นจะช่วยให้กิ่งออกรากได้เร็วขึ้น ขั้นตอนในการตอนกิ่งนะคะ ขั้นแรก การเลือกกิ่งตอน ควรเลือกกิ่งที่มีอายุไม่มาก หรือไม่แก่จนเกินไป เพราะจะทำให้ออกรากได้เร็วขึ้น ซึ่งสังเกตได้โดยกิ่งจะมีสีเขียวปนน้ำตาล สอง การทำแผลหรือการคว้านกิ่ง การคว้านกิ่งเป็นวิธีที่นิยมปฏิบัติมากที่สุด และก็เหมาะสมกับพืชทุกชนิด โดยเฉพาะพืชที่ออกรากได้ยาก การคว้านกิ่งแล้วลอกเปลือกออก ทำเพื่อเป็นการตัดท่อลำเลียงอาหารของพืช
ข้อ สาม การใช้ฮอร์โมนหรือสารเร่งการออกราก สารเร่งที่มีอยู่ในครัวเรือนที่นักเรียนอาจจะนำมาใช้เร่งรากโดยไม่ต้องซื้อก็คือกะปินะคะ เพื่อกระตุ้นให้กิ่งออกรากได้เร็วและมากขึ้น ควรจะต้องใช้ฮอร์โมนหรือสารเร่งราก ทารอบๆเหนือบริเวณรอยควั่นด้านบน และหลังจากฮอร์โมนที่ทาแห้งดีแล้ว จึงค่อยหุ้มกิ่งตอน ขั้นตอนที่สี่ การทำตุ้มตอน โดยนำขุยมะพร้าวแช่น้ำทิ้งไว้หนึ่งคืน ให้ขุยมะพร้าวมีความชื้น แล้วบีบหมาดๆ นำไปอัดลงในถุงพลาสติก ผูกปากถุงให้แน่น ผ่าตามความยาวแล้วนำไปหุ้มบนรอยแผลของกิ่งตอน มัดด้วยเชือกทั้งบนและล่างของรอยแผล
ขั้นตอนที่ห้า การหุ้มกิ่ง บริเวณรอยควั่น โดยเฉพาะให้เหนือบริเวณรอยควั่นด้านบน พยายามดันกิ่งตอนให้เข้าไปอยู่ตรงกลางถุงให้มากที่สุด ดึงชายถุงพลาสติกที่ผ่าให้ซ้อนทับกัน มัดให้แน่นด้วยเชือกฟาง ขั้นตอนที่หก เมื่อกิ่งตอนมีรากงอกแทงผ่านวัสดุ และเริ่มแก่จะเห็นเป็นสีเหลืองสีน้ำตาล ปลายรากจะมีสีขาวและมีจำนวนมากพอจึงจะตัดกิ่งตอนได้ตามที่นักเรียนเห็นในภาพนะคะ ต่อไปการทาบกิ่ง การทาบกิ่งคือการนำต้นพืชสองต้น ที่มีระบบรากและส่วนยอดมาเชื่อมให้เป็นต้นเดียว โดยมีเซลล์เนื้อเยื่อเป็นตัวเชื่อมประสาน ประโยชน์ของการทาบกิ่ง ข้อแรก ช่วยเปลี่ยนพันธุ์ที่มีลักษณะไม่ดีให้เป็นพันธุ์ที่ดีได้ อันที่สอง ได้พันธุ์พืชที่มีคุณภาพดีไปปลูกข้อที่สาม ใช้กับพืชที่ขยายพันธุ์โดยวิธีอื่นๆไม่ได้ผล และข้อที่สี่ ได้ต้นตอที่มีระบบรากแข็งแรง หาอาหารเก่ง และทนต่อสภาพแวดล้อมได้ดี ขั้นตอนของการทาบกิ่งก็คือ หนึ่ง การเตรียมต้นตอ ต้องเลือกต้นตอที่มีอายุประมาณ หนึ่ง ปี ตัดให้สูงจากโคนประมาณ หก นิ้ว และก็เฉือนต้นตอเป็นปากฉลามยาวประมาณ สอง นิ้ว การเฉือนปลายต้นตอต้องเฉือนให้เป็นรูปลิ่ม ขั้นที่สองคือการเตรียมกิ่งพันธุ์ โดยเลือกกิ่งพันธุ์ที่ดีสมบูรณ์และก็แข็งแรง เฉือนกิ่งพันธุ์ดีให้เข้าเนื้อไม้เฉียงขึ้นยาวประมาณสองนิ้ว ตัดส่วนเปลือกที่เฉือนไว้ให้เหลือลิ้นที่ปลายเล็กน้อย การประกบกิ่งพันธุ์ดีเข้ากับต้นตอ ทำได้โดยการ หนึ่ง สอดปลายกิ่งต้นตอที่เฉือนเตรียมไว้ให้เนื้อเยื่อเจริญตรงกับกิ่งพันธุ์ดี สอง พันด้วยแผ่นพลาสติกให้แน่น และ สาม ใช้เชือกผูกปากถุงตรึงกับโคนกิ่งพันธุ์ให้แน่น สี่ ประมาณ หกถึงเจ็ด สัปดาห์ แผลจะติดกันดี รากตุ้มตอนก็จะงอกแทงผ่านวัสดุ และเริ่มมีสีน้ำตาล ปลายรากจะมีสีขาวและมีจำนวนมากพอจึงจะตัดได้ ถุงเพาะชำพร้อมปักหลักค้ำยันต้นเพื่อป้องกันต้นล้ม การติดตา การติดตาก็คือการขยายพันธุ์พืชที่นำแผ่นตาเพียงตาเดียวจากกิ่งพันธุ์ดีไปติดกับต้นตอในพืชประเภทเดียวกัน เพื่อให้ตานั้นเจริญเติบโตเป็นยอดและก็กิ่งพันธุ์ดีต่อไป วิธีการนี้มีลักษณะคล้ายกับวิธีการต่อกิ่ง แต่มีข้อดีกว่าก็คือทำได้ง่ายกว่า ได้ต้นพันธุ์ที่ดีมากกว่า และก็มีความเสี่ยงน้อยกว่า อุปกรณ์ที่ใช้ในการติดตาก็คือ มีดติดตา แผ่นพลาสติกที่มีลักษณะเป็นเส้น ประเภทของการติดตาเราจะแบ่งออกได้เป็นทั้งหมด สี่ ประเภท คือ หนึ่ง การติดตาแบบตัวที การติดตาแบบตัวทีเป็นวิธีที่นิยมใช้กับพวกไม้ดอกได้แก่กุหลาบ และก็ไม้ผลบางชนิด เช่น ส้ม พุทรา อันที่สอง การติดตาแบบเพลท การติดตาแบบเพลทนี้ใช้ขยายพันธุ์กับพืชที่มีเปลือกหนาและก็เหนียว เป็นวิธีที่มักใช้กับพืชที่มีน้ำยางมาก เช่น ยางพารามะม่วง ขนุน หรือพืชที่ ติดการเชื่อมต่อช้ากว่าปกติ เช่น มะขาม วิธีที่สามคือการติดตาแบบแผด เป็นวิธีการติดตาที่ทำการแกะเปลือกต้นตอออก เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วใช้เปลือกตาของกิ่งพันธุ์ดีที่มีขนาดเท่ากันมาประกบแทนที่เปลือกของต้นตอ การติดตาแบบวิธีนี้มักจะใช้กับพืชที่มีลักษณะคือเปลือกหนา เช่นมะม่วง ยางพาราเป็นต้นนะคะ วิธีที่สี่คือการติดตาแบบชิป การติดตาแบบนี้มักจะทำกับพันไม้ที่ลอกเปลือกออกได้ยาก และใช้ได้ผลดีกับไม้ผล บางชนิด เช่น องุ่น เงาะ ขั้นตอนการติดตาแบบตัวทีนะคะครูจะขออธิบายเพียงแค่หนึ่งแบบคือการติดตาแบบตัวทีขั้นแรกการเตรียมต้นตอวิธีการกรีดต้นตอควรจะกรีดตามความยาวของต้นตอก่อนแล้วจึงจะกรีดตามขวางเป็นรูปตัวทีพร้อมกับพลิกใบมีดเล็กน้อยเพื่อให้เผยอเปลือกออกจากเนื้อไม้ขั้นที่สองการเตรียมแผ่นตาแผ่นตาก็คือส่วนของแผ่นเปลือกที่มีตาพันธุ์ดีเพียงหนึ่งตา การเฉือนควรเฉือนแผ่นตาจากปลายแผ่นตาไปหาโคนแผ่นตาให้มีความยาวประมาณ สามถึงสี่ เซนติเมตร ขั้นที่สามการประกบแผ่นตาให้สอดแผ่นตาอยู่ใต้เปลือกของต้นตอโดยให้ตาอยู่ ตรงกึ่งกลางของรอยแผล ขั้นที่สี่การพันแผ่นตาวัสดุที่ใช้ก็คือแผ่นพลาสติกใส การพันจะต้องพันจากล่างขึ้นบนให้กระชับติดกับต้นตอคือพันไม่ให้แน่นหรือหลวมจนเกินไปจนกว่าเนื้อเยื่อเจริญของแผ่นตากับต้นตอจะเชื่อมติดกันแล้วก็ค่อยแกะแผ่นพลาสติกออก การต่อกิ่งคือการนำกิ่งพันธุ์ดีไปต่อบนต้นตอของพืชอีกต้นหนึ่งเพื่อให้เกิดเป็นยอดและกิ่งพันธุ์ดีต่อไป ขั้นตอนการต่อกิ่งขั้นแรก ก่อนต่อกิ่งต้องตัดแต่งกิ่งต้นตอให้โปร่งเพื่อความสะดวกในการทำงาน สอง การตัดกิ่งพันธุ์ดี ตัดกิ่งพันธุ์ดีที่สมบูรณ์ให้มีตาติดไปด้วยอย่างน้อย สามถึงสี่ ตา ขั้นที่สาม การเตรียมต้นตอ กรีดเปลือกต้นตอให้ขนานตามแนวยาวของกิ่งโดยให้ยาวประมาณ สองถึงสาม นิ้วแล้วใช้มีดกรีดตัดด้านบน การเตรียมกิ่งพันธุ์ดี หนึ่ง เฉือนกิ่งพันธุ์ดีให้เป็นรูปลิ่ม การประกบกิ่งพันธุ์ดี นำกิ่งพันธุ์ดีประกบลงบนแผลของต้นตอ โดยให้เปลือก ชิดด้านใดด้านหนึ่ง แล้วพันด้วยพลาสติกให้แน่น โดยควรพันจากด้านล่างขึ้นด้านบน เพื่อป้องกันน้ำซึมเข้าบริเวณรอยแผลที่ประกบ ในภาพนักเรียนจะเห็นเป็นลักษณะของยอดที่เกิดใหม่จากการต่อกิ่ง ต่อไปเป็นเทคโนโลยีการปลูกพืชนะคะ เทคโนโลยีการปลูกพืชก็หมายถึงการใช้เทคนิควิธีการ หรือขั้นตอนที่เหมาะสมในการปลูกพันธุ์พืชต่างๆ เพื่อต้องการให้เจริญเติบโตตามระยะเวลาที่กำหนดในวงจรพืช โดยทั้งนี้จะต้องอาศัยภูมิปัญญาท้องถิ่น นวัตกรรม แล้วก็เทคโนโลยีเข้ามาใช้ร่วมกัน ครูจะขอยกตัวอย่างการใช้เทคโนโลยีในการปลูกพืช อันแรกที่ครูจะพูดถึงก็คือ การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อคือการนำส่วนใดส่วนหนึ่งของพืช เช่น เนื้อเยื่อและเซลล์ มาเลี้ยงในอาหารสังเคราะห์ ซึ่งประกอบด้วยแร่ธาตุ น้ำตาล วิตามิน และสารควบคุมการเจริญเติบโต ในสภาพปลอดเชื้อจุลินทรีย์ โดยจะต้องมีการควบคุมสภาพแวดล้อม เช่นแสง อุณหภูมิ ความชื้น จนกระทั่งส่วนต่างๆของพืชเนี่ยสามารถเจริญเติบโตเป็นต้นใหม่ได้ ประโยชน์ของการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ หนึ่ง ผลิตพันธุ์พืชในปริมาณที่มากในระยะเวลาอันรวดเร็ว สอง ผลิตพืชปราศจากโรคที่เกิดจากแบคทีเรีย เชื้อรา และไวรัส สาม ปรับปรุงพันธุ์พืชโดยชักนำให้เกิดการกลายพันธุ์ สี่ เพื่อการผลิตยาและสารเคมีจากพืช ห้า เพื่อการศึกษาทางชีวเคมีและสรีรวิทยาของพืช หก รักษาพันธุกรรมของพืชที่อาจมีการสูญพันธุ์เนื่องจากสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไป ตัวอย่างที่สองของเทคโนโลยีการปลูกพืชก็ได้แก่ การดัดแปลงพันธุกรรม ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า genetically modified organism หรือเราเรียกกันย่อๆว่าพืช จี เอ็ม โอ พืช จี เอ็ม โอ ก็คือพืชที่ผ่านกระบวนการทางพันธุวิศวกรรม เพื่อให้มีคุณสมบัติหรือคุณลักษณะที่จำเพาะเจาะจงตามความต้องการ เช่น เราทำสตรอเบอรี่ จี เอ็ม โอ เพื่อให้เน่าช้าลงสะดวกต่อการขนส่ง มะเขือเทศ จี เอ็ม โอ เพื่อให้ทนต่อโรค ฝ้าย จี เอ็ม โอ เพื่อให้ทนต่อหนอนเจาะสมอฝ้ายที่ทำให้ผลผลิตทางการเกษตรลดต่ำลง ข้อเสียของการดัดแปลงพันธุกรรมก็คือมีความเสี่ยงและก็ความซับซ้อนในการบริหารจัดการ เพื่อให้มีความปลอดภัย ให้เกิดประโยชน์มากกว่าโทษ แม้ว่าในขณะนี้จะยังไม่มีรายงานว่ามีผู้ใดได้รับอันตรายจากการบริโภคพืช จี เอ็ม โอ แต่ความกังวลต่อความเสี่ยงของการใช้พืช จี เอ็ม โอ ก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงได้ยากนะคะ โดยเฉพาะเช่นความกังวลเกี่ยวกับการเกิดสารภูมิแพ้หรือการดื้อยา เทคโนโลยีการปลูกพืชประเภทที่สามก็คือการปลูกพืชโดยแบบไฮโดรโปนิก ก็คือการปลูกพืชในน้ำที่มีธาตุอาหารพืชละลายอยู่ โดยใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์ ข้อดีของการปลูกพืชแบบไฮโดรโปนิกก็คือ หนึ่ง สามารถปลูกได้ตลอดทั้งปี ข้อที่สอง ปลูกได้ในพื้นที่ที่จำกัด บางบ้านอาจจะมีพื้นที่น้อยก็สามารถปลูกพืชแบบไฮโดรโปนิกได้ ข้อที่สาม ปลูกได้ในพื้นที่ที่ไม่เหมาะสม เช่นพื้นที่ที่ประสบภัยแห้งแล้ง เช่นบริเวณทะเลทราย สี่ พืชเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็ว ห้า ผลผลิตมีความสม่ำเสมอ ควบคุมคุณควบคุมคุณภาพและปริมาณผลผลิตได้ หก ใช้แรงงานน้อยในการปลูกพืชประเภทนี้
ข้อ เจ็ด ควบคุมสภาพแวดล้อมง่ายกว่าการปลูกแบบธรรมชาติ
สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ขอฝากให้นักเรียนไปทดลองเพาะเมล็ดพันธุ์นะคะ และนำไปปลูกได้จริงในชีวิตประจำวัน สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน